ต่อมาเนาะ เฮากะเส่อหมากๆลงไป ขิงข่า หัวสิงเคอ ลุย นี่ก็เส่อ เบิ่งหน้าตาสีสันมันเนาะทุกคน แดงเอาแท้เอาว่าเลย
ทางเพื่อนอีก ปีเดียวแล้ว
คันหลังหนึ่งกับใครได้ใช่ปะ
อ้าย บ้านอันนี้จะสั่งอีกแล้วเด้อ กินเท่านี้แล้วพอ
กินแม่น ฮ้อน <laughs> กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคน มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับนกอีกแล้วเนาะ มื้อนี้นกสิพาทุกคนมาเฮ็ดจุ่มจีนหรือว่าจุ่มเสฉวนกินเด้อพ่อแม่พี่น้อง สิพาทุกคนเนาะมาเบิ่งตั้งแต่ขั้นตอนเล็กๆของการคั่วน้ำแจ่วจุ่มจีนพุ้นแหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะว่านกสิมีเคล็ดลับของการคั่วแบบเลอจึงเฮ็ดเฮอน้ำจุ่มจีนออกมาแบบแซ่บเอาแท้เอาว่านะพ่อแม่พี่น้อง เฮาไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ว่าด้วยเรื่องจุ่มเสฉวนเนาะทุกคน นกสิมักกินแบบรสชาติแบบจัดๆหนึ่งเนาะ แล้วนกกาได้กะเกียมเครื่องเคียงมาเพิ่มอีกเนาะ กะจิมีหมากๆ ขิง หัวสิงเคอ และกะหมากเผ็ดแห้งเนาะ เพื่อสิเอามาคั่วเส่อนำหัวแจ่วจีนของเฮาพี่น้อง อันนี้ก็คือหัวแจ่วจีนหั้นเนาะ นกกาใส่โตถงสีแดงธรรมดาเลยเนาะทุกคน แล้วก็จะมีเกลือแป้งนัวนำเด้อ สิมาคั่วเส่อเนาะ แล้วต่อมากะนี่เนาะทุกคน ขาดบ่ได้ หมากแห้ง จุ่มเสฉวนต้องเส่อปีกไก่หรือว่าตีนไก่นั่นเองเนาะทุกคน แต่ว่าอันนี้นกกาล้างทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ บาดนี้นกกาจิพาทุกคนมาคั่วน้ำแจ่วเสฉวนเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้หม้อของเฮาก็กำลังฮ้อนแล้วเนาะทุกคน นกกะจิเส่ออันนี้ลงไปก่อนเนาะ ว้าว ต่อมาเนาะ เฮากะเส่อหมากๆลงไป ขิงข่า หัวสิงเคอ ลุยเลยพี่น้อง มะเขือนี่ก็เส่อ เริ่มได้ที่แล้วเนาะ บาดนี้นกกาสิเอาน้ำเส่อเลยเด้อทุกคน ว้า หม้อนกคือว่าอยากเงี่ยงเนาะพี่น้อง เอาน้ำเซอร์แล้วบัดนี้นกกะจิเอา ปีกไก่ตีนไก่ลงต้มเลยเนาะ มา เสิร์ฟแล้วแล้วเฮากะคนเลยเนาะทุกคน หน้าตาของมันเป็นตาแซ่บขนาดเลย บัดนี้เฮากะเซอร์น้ำตาลลงไปเนาะ เซอร์น้ำตาลหน่อยหนึ่งเพื่อให้รสชาติเสฉวนของเฮาออกแบบเผ็ดๆนัวๆหวานๆแด่จักหน่อยเนาะ นกเซอร์ไป2บ่วงเนาะ บัดนี้กะมีแต่รอท่าเฮอปีกไก่และกะตีนไก่ของเฮาสุกและกะเปื่อยแด่เนาะทุกคนกะได้เวลากินแล้วจ้า ทุกคนตอนนี้นกกะจิเติมรสชาติหน่อยหนึ่งด้วยการเซอร์ขนออันนี้เนาะ ขนออันนี้เด้อแซ่บแฮงขนอรสหมูนะจ๊ะพี่น้องมักแฮงนกอันนี้
บ่ตัดก็ได้ที่เหงาสำนี้มันสั่น
เซอร์หน่อยหนึ่งเนาะ หวานหน่อยหนึ่งเดี๋ยวนี้ <laughs> หลายเติบพี่น้องตอนนี้หม้อของเฮากะพดเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้อีแม่กะกำลังเอามันด้างเซอร์แบ่งออกได้เนาะมันหลายโพดล้นหม้อพี่น้อง อันนี้ก็คือมันด้างเด้อ
เบอร์บ่อาย
ผู้เลอมักกะเซอร์เนาะผู้เลอบ่มักกะบ่เซอร์เซอร์มันด้างแล้วก็เซอร์มักเผือกนี่แซ่บสุดยอดเลยพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เฮามีแต่มันด้างเนาะ เดี๋ยวต้มมันด้างเซอร์แล้วก็เอาผักเซอร์ก็เริ่มกินเลยแล้วเด้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำเดียวเด้อ อีแม่ก็กำลังเอาผักเซอร์
นกน้ำตัวเอง
หลาย หลาย
เดี๋ยวคือ
ไอ้อย่างกระดอวะ
ฮะ เอา
มันสิว่า
เอาส้มปุ๋ยใส่แม่ซ้ำ
อันนี้คือแบ่งไว้เนาะทุกคน
โอ้บ่มีบอนเซอร์เลย
เอา
มันล้นหม้อได้อีกหม้อน้อยหนึ่ง
ของไป เอาเส้นนี้ไหม
เกี่ยมากี้ก็ได้บุญขากล้องอยู่ วันนี้บ่มีคนนั่ง
เบิ่งหน้าตาสีสันมันเนาะทุกคน แดงเอาแท้เอาว่าเลย ผู้เลิกกินบ่ได้ก็ย่าเนาะนกกินได้เนาะ
คือสิได้
ทุกคนมาเนาะบาดนี้นกกาจิพาทุกคนมากินจุ่มเสฉวนเด้อพี่น้องอันนี้
เอาก็จึงว่าบ่โตปานนั้นมาคือมีสั่น ว่าสิพาไปเลี้ยงบ่โตไหมมันโดนไปเก็บออก
ก็คือผักบงเนาะแล้วก็ตีนไก่แล้วก็ปีกไก่มาซีมเบิ่งคำแรกแหกหมานเนาะว่าสิเป็นแนวเลยเอ็ดคำเยอะๆเนาะคันบ่กินคำเยอะบ่แม่นผู้สาวสิงขวางเด้อพี่น้อง แซ่บ ผักนี่ก็พอดีอ่อนๆเลยเนาะ
เฮ็ดไปเอาไม่ได้
ยำนี่พอดีแบบ ละมุนละไมในปากพ่อแม่พี่น้องรสชาติของจุ่มจีนนี่เนาะกะเผ็ด นัวแล้วก็หวานๆนิดนึงเนาะแบบรสชาติแบบจัดๆนั่นน่ะเนาะทุกคนเผ็ดๆนัวๆหวานๆมักแฮงลูกนะเนี่ย
มาเลย
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ หลายเดือนเติบเนาะที่บ่ได้กินจุ่มเสฉวนพี่น้อง
ไป นี่นั่งไปอุตส่าห์
อืม
น้องนั่งแป๊ะจะไปต่อ
ระวังเลยนะเผลอ
จับ มื้อนี้นกกากินกับครอบครัวเนาะทุกคน
คิวในหนึ่ง
มาซีมบ้างเลย
ไอ้เจ้าซิมของเขาเนี่ย
อืม
เร็ว เจ้าหัวจีน
อืม
เกิดอาทิตย์
แซ่บ มีแต่อีพ่อเนาะเศร้าบ่มากินนำเศร้าว่าบ่มักมาเนี่ยมันเผ็ดกับมันขิวแน่แต่สำหรับนกเนาะมักแห้งคือกินทุกมื้อก็ได้พี่น้อง
แห้ง
อืม
แต่บนนี้คือ
อร่อยมากค่ะ น้อยน้อยปาก
กินเดียวเราจะลง
มักเผ็ด
เดียว
ลงในวัน มันจะหลัง
แต่ที่เสียบมันนั่นเออพันเอายักไปว่าได้เนาะมายานถึง
อืมทุกคน
ดัก
อันนี้คือเส้นเฝอที่กระเจ้าเฮ็ดมาจากแป้งสักคูเด้อเหนียวนุ่มทุกเส้นพี่น้อง
ยาก
อู้เห็นน้ำใจจุ่มปลาหมึกบ่นี่แซ่บ
ว้าว
คักสุดแหละ นี่เลยไปกิน
เนี่ยที่กินน้ำขึ้นมา
ก็กินมาที่นี่
มาได้บอก
บอกแล้วเหรอ
ให้มันสั่นแล้วค่อยหานเยอะ
เป่าก่อนบ่เป่ากินบ่ได้ฮ้อนอืม อืม เหนียวนุ่มทุกเส้น <laughs> ปีกไก่อืม
ไข่ได้บอกว่าที่ลูกไปเบิ่งไหม
ดึงเลยไอ้มันนั่น
อืมบอกจะจริงเหรอบอกจะจริงเหรอไม่มา
มันจะมานำลูก
อืม
ไม่กินเบียร์นะไอ้
มาไม่ไอ้
ไม่อายมาแม่
จุ่มกันไหม
อันนี้เนาะทุกคนก็คือ
เป็นเหลือ
โตกระทิงเนาะน้องสายล้าของนกเป็นอะไรแซ่บอยู่อะแซ่บแหง
มาแม่อายไปกินเดียวแม่
มาแม่ไอ้
เออขึ้นมาไหม
จุ่ม
กินแล้วจึงไปเลย
แซ่บบ่ทิง
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บสุดยอดเลยเนาะทุกคนเบิ่งไหมเบิ่งไหมทุกคน อืมสุดยอดเลยเนาะโอ้ยฮ้อน
ยางนี่ออกเสื้อเลย
พี่น้องมา
เห็นอีกอย่าง
มันจะค่อยไปได้มาหลายเทื่อ
คาดไปคาดมาก็ต้องว่า ทางเพื่อนอีก สูงปีเดียวแล้ว
คันหลังหนึ่งกับใครได้หรือเปล่า
ไอ้ บ้านอันนี้จะสร้างอีกเลยเด้อ
กินเท่านี้เราพอเลย
กินไม่เหมือน
ฮ้อน <laughs> ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ
เอาแม่จักโล วิเอาน้ำเผือกก็เรื่องของกูนะ คิดว่าเอา
ส่ง
คำเยอะๆเนาะทุกคน
ถ่ายเจ้าถ่ายก็
โม
เอาถ้วยมา
เอาถ้วยมา
โม
นั่นแหละ
ไปเอาจอบมาได้ไป
ไปกินข้าวอ่ะ
แม่จบสนามมาห่อแล้ว
มางั้น
เอ๊ะพูดดีว่าคนมา จะถ้วยขึ้นมาพร้อมเลยจะกินนะ จริง เอาขึ้นมาที่กินได้ ถ้วยมันมาไม่เจาะ แต่ว่าจะถ้วยขึ้นมาพร้อมก็จะกิน
สุดยอดเลยเนาะทุกคน
เอา
ปีกไก่
มันบ่มืดเลยเออทำไมมันกินแล้ว
จะสามวะ อ่ะไปคนละไม่แหละ ได้ไหมหรอ
เอากินก่อน
เอาเสื้อสามวะเอาเสื้อเอาจอกตังจอกตัง
เนี่ยแบบไม่เจาะเจ้า
กินก่อนนะบอลกินก่อน
กินกว่าไหมเอาบอกง่ายคนบอก ยังเป็นจอกตังสิ
กินกระทะก่อนแม่กินเดี๋ยวสำลัก
ว่าลืมเลยเขาลืมจุ่มเบียร์ไว้ไปเจ็ดตำ
ไปเกินแล้วแบบ น้อย มื้ออิ่มเราไปนั่งกันซะ
การให้เธอย่างมาชั่วเก่งมันคือฮอด แม่ถามมาเมื่อคนแถวนั้น